แม้โบสถ์เก่าอายุกว่า 300 ปีจะผุพังไปตามกาลเวลา แต่ด้วยศรัทธาที่เปี่ยมล้นทำให้คนมาเลเซียเชื้อสายไทยจำนวนไม่น้อย ยังเข้ามานมัสการพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในมาเลเซีย ที่วัดโพวิหาร เมืองตุมปัตรัฐกาลันตัน หลังถูกแบ่งพื้นที่ตามสนธิสัญญา ยกไสบุรี ปลิต กาลันตัน ตรังกานู และเประให้อังกฤษ เมื่อวันที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2451 แต่ผ่านมาจนถึงวันนี้ ความศรัทธาในศาสนา ภาษาและการดำรงชีวิตของคนที่เรียกตัวเองว่าชาวสยามก็ไม่เคยเลือนหายไป กว่า 60 ปีแล้วที่ลุงแดงเสาแก้ว แวะเวียนมาช่วยงานวัด มัชฌิมาราม อำเภอตุมปัต เพื่อให้วัดยังคงเป็นศูนย์รวมความเป็นหนึ่งเดียวของชาวสยาม สำเนียงภาษาไทยเจ๊เหที่พูดกันมากในอำเภอปานาเระ ตากใบและสายบุรีของไทย และวัฒนธรรมการกินอย่างการเคี้ยวหมาก ก็ยังคงถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น
เพราะว่าถ้าว่าเราไม่รักษาไว้ใครจะรักษาไว้ให้ เพราะสมบัติของคนไทย เราประเพณีของไทย ถ้าว่าเราให้ไปให้สูญหายไปเสีย มันก็ ไม่ได้กลับคืนมา เพราะไม่มีใครจิต ส่งเสริมเอาไว้
บทเรียนทางธรรมเรื่องการชำระจิตให้สะอาดทั้งกายวาจาและใจ ถูกถ่ายทอดให้เด็กๆที่เข้าร่วมบวชสามเณรและเนคขมมจารินี ภาคปิดเทอมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล 5 ธันวามหาราช น้องลิลลี่ขวัญนภาที่เข้าร่วมในกิจกรรมนี้บอกว่าคิดอยู่เสมอว่าเป็นคนไทย เพราะได้เรียนการพูดและเขียนภาษาไทยจากครูคนไทยที่เข้ามาสอน และแม้จะไม่มีโอกาสมาเมืองไทยบ่อยนัก แต่ก็เป็นห่วงเมื่อได้ยินข่าวความรุนแรงใน 3 จังหวัด
ที่เวลาได้ยินข่าวแบบที่บ้านฝั่งนู้นว่าเกิดเหตุรุนแรงบ่อยๆรู้สึกยังไงบ้างเป็นห่วงไหมหรือยังไง
รู้สึกเป็นห่วงและเสียใจเหมือนกัน
แม้การดำรงชีวิตหลายอย่างของคนสยามจะเหมือนคนมาเลเซีย แต่สิทธิบางอย่างก็ถูกตัดรอน เช่นการครอบครองที่ดิน ชาวสยามต้องขายที่ดินให้เฉพาะผู้ซื้อที่เป็นชาวมาเลเซีย และไม่มีสิทธิ์ซื้อขายกันเอง แต่ความเหลื่อมล้ำนี้หลายคนเห็นว่าแค่ทำใจให้ยอมรับ ก็จะไม่เกิดความรุนแรง และพยายามรักษามรดกของตัวเอง เพื่อให้ลูกหลานได้ภูมิใจกับรากเหง้าของบรรพบุรุษ
เราก็ตามแล้วไม่มีการคัดค้านอะไรเขา ร้องไห้อยู่ภายในมันพูดอะไรไม่ได้เพราะเรากำลังน้อย พูดไปก็ เสียเปล่าๆเลยก็เฉยๆ
แต่เราก็รักษาความ
รักษา ประเพณีเราเอาไว้อย่างนี้แหละ
ในรัฐกาลันตันมีชาวสยามประมาณ 6,500 คน จากจำนวนของคนมาเลเซียประมาณ 14,000 คน ส่วนใหญ่มีอาชีพทำนาและรับจ้าง จึงมีรายได้ต่อหัวไม่มากนัก แต่ความขัดสนเช่นนี้ไม่ได้ส่งผลต่อการร่วมกันรักษาวัฒนธรรมไทย ทุกวันประเพณีเช่นวันลอยกระทง หรือวันสงกรานต์ วัดและสำนักสงฆ์กว่า 30 แห่ง จึงเต็มไปด้วยคนมาเลเซียเชื้อสายไทยที่มาทำบุญจำนวนมาก TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย PBS รายงาน